โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ วันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อำนาจเจริญนะครับ มานำเสนอรถยนต์สวยๆ ราคาประหยัดอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับ วันก่อนนะครับได้นำเสนอรถยนต์ TOYOTA VIGO นะครับ จะเป็นในส่วนของ Prerunner ยกสูงนะครับ หลายๆท่านนะครับถามผมเข้ามาว่ามีกระบะราคาถูกที่เป็นเกียร์ออโต้ไหมนะครับ เพราะด้วยความที่นะฮะหลาย ๆ ท่านก็อย่างที่บอกครับแต่ก่อนอาจจะคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินกับรถเก๋งมานะครับอยากมีรถกระบะไว้ขนของไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก็อยากได้เป็นรถ4ประตูด้วยนะครับผมแล้วก็กระบะสามารถที่จะขนของได้หรือนะฮะ ผู้สูงอายุมันไม่เรียกว่าผู้สูงอายุดีกว่าเนี่ยเหมือนว่า ผู้ที่เคยขับรถกระบะนะครับผมแล้วนะฮะอยากขับสบายขึ้นกับขับเกียร์ธรรมดาเนาะอยากขับสบายขึ้นนะครับเปลี่ยนมาเป็นเกียร์อัตโนมัติตอนนี้นะครับผมอย่างที่บอกฮะว่าเกียร์ออโต้นะครับมีในรถกระบะทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่ามีเกือบทุกค่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับด้านหลังของผมนะครับเป็น TOYOTA VIGO นะครับผมตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าคือ Vigo รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นรุ่นแรกที่ทำชื่อเสียงให้กับ Toyota เป็นอย่างมากเลยนะครับผมได้รับความนิยมมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 3.0G นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเป็น 1KD นะครับซึ่งนะฮะเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ตัวนี้เลยบล็อกนี้นะฮะจะไปอยู่ในส่วนของToyota Fortuner ด้วยนะครับนี่ฮะต้องบอกว่า มาอยู่ในรถกระบะที่ คือต้องบอกว่าใช้งานได้ทุกอย่างนะครับขนของก็ได้นั่งเป็นรถนั่งส่วนบุคคลก็ได้นะครับผมนี่ฮะให้ดูรอบคันก่อนนะครับคันนี้ผมมองว่าสมบูรณ์มากๆนะครับนี่ฮะสีตัวรถ คือ ด้วยความที่นะฮะ เจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะไม่ได้บรรทุกอะไรมากนะครับผมดูจากกระบะท้ายเองแล้วก็ในส่วนของตัวรถเองไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับผมเก็บงานนิดหน่อยครับคันนี้ขัดสีธรรมดาฮะแต่ชิ้นงานบางเดิมทุกชิ้นนะฮะต้องบอกว่า รุ่นนี้ขับดีมากนะครับใครที่เคยขับใครที่ลองใช้อยู่ <laughs> ใครที่เคยลองใช้แล้วกันนะครับต้องบอกว่าขับดีจริงๆนะครับ180 190นี่คือ standard โรงงานนะครับได้สบายเลยนะครับนะแล้วก็คันนี้นะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นตัวเกียร์อัตโนมัติซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับอยู่ใน Fortuner เนาะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่านะครับว่า นะครับในส่วนของ ภายในจะเป็นยังไงบ้างจะใหม่เหมือนกับด้านนอกไหมนะครับ ผมให้ดูด้านในซึ่งนะฮะผมต้องบอกว่าด้านในนะครับสวยเลยทีเดียวสวยมากถ้านะฮะถ้าคุณคือต้องนับก่อนเนาะว่าตัวเนี้ยเป็นปี 2004 นะครับนั่นคือปี 2547 นะครับ 2547 แล้วสภาพการดูแลที่ไหมครับ ภายในทุกอย่างนะครับ วัสดุทุกชิ้นที่ลูกค้าเดิมเขาดูแลนะครับสังเกตว่าโหเดิมมากๆนะครับช่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงก็ยัง standard จากโรงงานนะครับ เกียร์นะครับตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดเลยนะครับการใช้งานเรียกได้ว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะฮะเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะครับคันนี้นะฮะเลขไมล์ก็ 200,000 กว่ากิโลเนาะก็โดยประมาณถือว่าปี 2004 ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะฮะโดยปกติ ส่วนใหญ่นะครับถ้าปี 2004 ผมเห็นมี 300,000 อัพได้นะฮะแต่คันนี้วิ่ง 200,000 นิดๆฮะดูด้านหลังครับแทบจะไม่มีคนใช้งานเลยนั่นหมายถึงว่า ลูกค้าก็ใช้งานทั่วไปมีคนขึ้นบ้างนะครับไม่ได้บรรทุกตลอดเวลาบางคันนะฮะที่ผมเห็นเนาะก็จะมีใส่แคลิบอยบ้างบรรทุกคนเยอะหน่อยแต่คันนี้นะครับถือว่าลูกค้าใช้งานโดยปกติเนี่ยถือว่าปกติและก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับเห็นไหมครับแผงประตูต่างๆนะครับเรียกได้ว่า เจ้าของเดิมเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับประตูด้านหลังนะครับให้ดูพรมนิดนึงครับพรมนะฮะเรียกได้ว่าสะอาดมากนะครับนี่เราจริงๆเราก็เรียกได้ว่ารื้อมาซักแหละฮะแต่ว่าถ้าคันไหนที่มันดูแลไม่ดีนะครับ หรือว่าไม่เจ้าของเดิมดูแลไม่ได้ดีมี โดนค่าน้ำมันเครื่องหรือว่ามีดินมีโคลนอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้เราซักไม่ออกเนาะนะครับภายนอกนะครับสภาพเรียกได้ว่าเดิมจากโรงงานนะครับยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเสียงเปิดประตูนี่กรึบเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับว่านะครับหัวใจสำคัญของรถยนต์จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค นะครับ โอเคนะฮะผมเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยคันนี้นะครับนี่นะฮะ ไฮไลท์อยู่ที่ ไม่เคยขยับเลยน็อตแต่ละตัวผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้น็อตไม่เคยขยับเนี่ยผมไม่ค่อยแปลกใจนะถ้ามันเป็นรถปีใหม่ๆนะครับรถสัก10 ปีอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตัวนี้รถหลายปีแล้วนะครับรถปี 2004 เนาะถือว่าดูแลได้ดีมากนะครับนี่ฮะมีสัญลักษณ์โตโยต้านะครับจากศูนย์เลยนะครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะนะครับสติกเกอร์มก.ต่างๆยังอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าปกติเดิมทุกชิ้นงานนะครับผมไม่ว่าเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับเดิมเพจนะฮะเพจเดิมนะครับสังเกตว่า เนี่ยปี 04 นะครับ04 นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ 1KD นะครับผมซึ่ง ต้องบอกว่า Toyota นะครับมีแผ่นเพจให้ดูรายละเอียดของตัวรถได้ชัดเจนพอสมควรนะฮะแล้วก็นี่ครับ คานหน้านะครับ LR ซ้ายขวานะครับ มีในส่วนของตัวเลขที่ตอกจากโรงงานชัดเจนนะครับไม่เคยแกะเลย แม้แต่ชิ้นเดียวจริงๆครับใครที่หาอยู่บอกว่าเดิมหารถเดิมๆใช้งานน้อยๆแล้วก็เขาเรียกว่า สภาพเนี่ยพร้อมใช้งานเป็นรถเกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้เป็นตัวเลือกเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นความหล่อของเขานะฮะนะครับตัวนี้นะครับ Toyota Vigo นะครับ D-Cab นะครับ 3.0G นะครับต้องบอกว่าตัว G ด้วยนะครับเกียร์อัตโนมัติปี 2004 คันนี้นะครับราคาพิเศษอีกแล้วครับผมปกตินะครับผมขายอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับหน้าร้านเนาะแต่ในช่วงนี้อย่างที่บอกครับหลายๆคันที่ลดราคาเขาเรียกว่าลดราคาฝ่าโควิดไปด้วยกันนะครับผมก็คือทำให้หลายๆท่านนะครับคืนกำไรให้กับพี่น้องดีกว่านะเพราะว่าหลายๆท่านอยากมีรถส่วนตัวใช้ เราก็ถือว่าเอา save ราคาลงมาเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มีรถส่วนตัวใช้เพื่อที่ไม่ให้อาจจะปลอดภัยกว่าที่จะไปใช้รถสาธารณะนะครับคันนี้นะครับผม 279,000 บาทไม่ขายนะครับวันนี้ขายอยู่ที่ 259,000 บาทลดไปทันที 20,000 นะครับสำหรับ TOYOTA VIGO รถ 200,000 กว่าบาทต้องบอกว่าถ้ารถเก๋งทั่วไปก็ 200,000 กว่าบาทแล้วนะครับแต่ตัวนี้ได้ 4 ประตูนะครับขนของได้ด้วยแล้วก็เกียร์อัตโนมัติซึ่งก็ต้องบอกว่า เหมาะสำหรับการใช้งานของหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับใครที่ถามหาอยู่นะครับรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับมีมาแล้วนะครับคันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อำนาจเจริญมีคันไหนมีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ TOYOTA VIGO คันนี้นะครับเกียร์อัตโนมัติเครื่องยนต์ 3.0 ปี 04 นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันไปแล้วนะครับมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาเจอกันอีกทีหนึ่งขอบคุณครับสวัสดีครับ